สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดู ต้นโบตั๋นแคระนะคะที่ตอนนี้เขาเริ่มที่จะมีตุ่มดอกแล้วนะคะ อย่างที่ว่ากันก็คือตระกูลโบตั๋นเนี่ยเขาจะมี ดอกให้ชมประมาณช่วงปลายปีนะคะ เดือนธันวามกรานะคะ แล้วก็ต้นของมุมเกษตรนะคะ อาจจะเหี่ยวๆหน่อยนะคะไม่ค่อยได้มารดน้ำนะคะเขาก็มีตุ่มดอกแล้วนะคะ นี่ก็คือตุ่มดอกของเขานะคะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเขาก็จะบานนะคะ นี่นะคะ ตุ่มดอกของเขาเนาะ ก็มีทั้งหมด4สีด้วยกันนะคะ ก็คือสีแดง สีชมพู สีโอรส แล้วก็สีขาวนะคะ เห็นไหม มีสี นี่สีขาวนะคะ นี่สีอะไรเนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นสีโอรสหรือสีขาวกันแน่นะคะ มีแท็กอยู่2อัน หล่นมาจากที่อื่นนะคะ หล่นมาจาก อีก2ต้นเนาะ อ๋อ ต้นนี้เป็นสีชมพูนะ แต่สีชมพูนี่ยังไม่มีทีท่าว่าจะมีตุ่มดอกนะคะ สีชมพูเนาะ ต้นนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นสีโอรสหรือว่าสีขาวนะคะ ต้นนี้ก็แท็กก็อยู่สองอันนะคะ ต้องลุ้นดูนะคะ ว่าดอกเขาบานจะเป็นสีอะไรนะคะ รดน้ำไปไปมาๆเขาก็ปนกันไปหมดนะคะ ส่วนต้นนี้เป็นสีแดงนะคะ แท็กเขาเขียนว่าเป็นสีแดงนะ ใบก็ออกแดงๆ แล้วก็ดอกเขามาเป็นสีแดงชมพูแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวอีกสัก 4-5 วันเขาน่าจะบานนะ ถ้าเขาบานแล้วมุมเกษตรจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะคะ ปกติโบตั๋นเนี่ยเขาจะมี2สายพันธุ์นะคะ ก็คือสายพันธุ์ดอกใหญ่กับสายพันธุ์แคระนะคะ ถ้าสายพันธุ์ดอกใหญ่เนี่ยก็คือกิ่งเขาก็จะยาวนะคะ ยืดยาวแล้วก็ ดอกเขาก็จะใหญ่มากนะคะ ซึ่งมุมเกษตรก็กำลัง ขยายจำนวนอยู่เนาะ ตอนนี้ก็ยังเพิ่งจะสั่งเข้ามาไม่นานนะคะ แล้วก็กำลังทำจำนวนอยู่ ส่วนต้นเล็กๆ ต้นสายพันธุ์แคระเนี่ยก็คือ เขาก็ โตแล้วนะคะ กำลังมีดอกนะคะ เดี๋ยวถ้าเขาบานยังไงมุมเกษตรจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่สนใจจะเลี้ยงโบตั๋นนะคะ โบตั๋นเนี่ยจริงๆแล้วเขาก็เป็นแคคตัสอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ ที่ เลี้ยงง่ายนะคะ เขาเลี้ยงง่ายนะ เพียงแต่ว่าเราจะต้องให้น้ำเขาบ่อยหน่อยนะคะ ก็คือถ้าน้ำเขาไม่พอเนี่ยเขาก็จะ เหี่ยวนะคะ แล้วก็ยิ่งถ้าแบบเราเลี้ยงเขาไว้ในร่มอะไรอย่างเงี้ย แล้วเกิดเราเผลอไม่รดน้ำให้เขานะคะ เขาก็จะเหี่ยว เพราะว่าเวลาที่เขาอยู่ในร่มเนี่ยใบเขาค่อนข้างที่จะอ่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องรดน้ำให้เขาบ่อยๆเนาะ เขาเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่ชอบน้ำนะคะ แล้วก็ยิ่งถ้าแบบ เราเลี้ยงเขาไว้ใต้ต้นไม้นะคะเขาเลี้ยงไว้ในร่มอ่ะโบตั๋นเป็นไม้ตระกูลที่ชอบอยู่ในร่มนะคะถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงไว้ในร่มเนี่ยเขาก็จะโตดีนะคะโตดีนะคะในร่มแต่มีแสงนะก็คือ ไม่ คือบางคนอ่ะเขาก็สามารถที่จะเอาไปเลี้ยงแดดร้อยฝนร้อยได้เหมือนกันนะคะแต่ก็คือถ้าเราจะไปเลี้ยงแบบนั้นเนี่ยเราก็ต้องเทรนเขาก่อนนะคะแต่จริงๆแล้วตระกูลโบตั๋นเนี่ยเขาชอบอยู่ใต้ร่มไม้นะคะ แล้วก็ดินของเขาก็ต้องชื้นนิดนึงนะคะต้องชื้นนิดนึงเขาถึงจะโตดีนะเท่าที่มุมเกษตรสังเกตมานะคะแล้วก็เพื่อนๆถ้าเกิดว่าแบบ อยากจะให้ใบเขาดกนะคะดอกเขามาไวนะคะเพื่อนๆก็สามารถที่จะใช้ปุ๋ยได้นะคะใช้ปุ๋ยเกล็ดได้นะคะตอนนี้โบตั๋นของมุมเกษตรกำลังเจอปัญหานะคะเรื่องโรคนะคะก็คือเพลี้ยนะคะ เห็นไหม เขากำลังขึ้นเพลี้ยเลยนะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรต้องหาวิธีกำจัดนะคะรออีกสักพักหนึ่ง ก็คงต้องใช้ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าจะใช้ยากำจัดเพลี้ยหรือว่าจะใช้เป็นอะไรดีนะคะ จริงๆแล้วเพลี้ยหอยเนี่ยสามารถขึ้นกับ สามารถเขาเรียกว่าสามารถเป็นได้กับต้นไม้นะคะจะตระกูลแคคตัสทุกสายพันธุ์นะคะไม่ว่าจะเป็นเอาอย่างมีเพื่อนคนหนึ่งเม้นมาว่าสามารถขึ้นตอหนามดำตอลิเทโลได้ไหมก็คือสามารถขึ้นได้ทุกสายพันธุ์นะคะแล้วไม่ว่าจะเป็นแคคตัสของเราสายพันธุ์อะไรเขาสามารถขึ้นได้หมดนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องระวังนิดนึงนะคะแล้วอย่างของมุมเกษตรที่เป็นโบตันนี้เนี่ยก็คือเขาก็ กำลังเป็นเพลี้ยเหมือนกันนะคะเดี๋ยวมุมเกษตรก็คงต้องหานะคะอะไรมาพ่นนะคะก็เดี๋ยวจะลองดูว่าจะใช้เป็นยาฆ่าแมลงยากำจัดเพลี้ยแบบเคมีหรือว่าชีวพันธุ์ดีนะคะเดี๋ยวต้อง ดูอีกทีนึงก็คืออยากจะให้ดอกเขาบานก่อนนะคะเพราะว่ากลัวเดี๋ยวไปจัดการเขาตอนนี้แล้วแบบ ดอกเขาจะร่วงนะคะ โอเค เดี๋ยวถ้าเขาบานยังไงมุมเกษตรจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงนะคะสำหรับดอกของโบตันนะคะ ถ้าดูแลดีๆนะเขาน่าจะสวยกว่านี้เนาะเดี๋ยวมุมเกษตรจะเอาเขาไปแช่น้ำไว้นะคะเพราะว่าเขาค่อนข้างเหี่ยวเลยทีเดียวนะคะ ไม่ได้รดน้ำเขามา2 อาทิตย์นะคะเพิ่งจะเอาเขามาเมื่อคืนเพิ่งรดน้ำให้นะคะเขาก็จะเหี่ยวๆหน่อยนะคะ โอเคค่ะวันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาดู โบตันนะคะของมุมเกษตรแค่นี้ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวถ้าเขาบานยังไงมุมเกษตรจะมาถ่ายคลิปอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ